สวัสดีตอนเช้าๆครับ อ่า เช้านี้เอานกดินลงฝึกนะครับ นี่เจ้านาโนนะฮะ นี่เจ้านาโนครับ เจ้านาโนนี่เล่นทั้งพะเนียดและทั้งดินได้เลยนะครับ กิ่งก็ได้นะครับ นาโนนะครับ ใช้สายเก็บเฉลยครับตัวเนี้ย ยืนยืนแล้วก็เรียกนะครับ ไม่ดุนู่นครับอีกตัว นู่นเป็นอะตอมครับ อะตอมนี่ดุดันครับ ไม่ได้พาไปเที่ยวป่าหลายตัวแล้วอะตอม เอ้ย หลายวันแล้ว อะตอมนี่สายดุดันครับ ตีเก่ง ดุ โผน คู ตี เดินวิ่งครบเครื่องนะครับ อะตอมเนี่ย สายดุดัน ก็คือขอให้ลงมาเถอะ ไว้ใจได้เลย เรื่องตีทั้งจิตใจนะครับ เดิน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 บ่อยครับ ดุ ถ้าเป็นนกใหม่ลงลงหาอะตอมนี่ก็คือ กลัวไปเลยนะ ไม่กล้าเข้าตี นอกจากนกอายุดีๆ ถ้านกป่าอายุดีๆก็ลงก็ก็กล้าตีอยู่นะครับ เข้ามาก็โดนอะตอมก่อนนะครับ ตีก่อนแน่นอนครับอะตอม ออกอาวุธไวนู่นก็ยังยังยังไม่มีชื่อนะครับ อะตอมผลตะกี้ นู่นตัวหนึ่งยังไม่มีชื่อนะครับ ยังเดินยังไม่เป็นนะครับ ผูกขาได้กี่เดือนแล้วล่ะ สามสี่เดือนครับ นู่นอีกตัวหนึ่งครับ นู่น ตัวนู้นก็เป็นสายเก็บเฉลยครับ เป็นจังหวะป่าครับ กำลังฝึก ยังเป็นนกหนุ่มอยู่ครับ ประมาณเจ็ดแปดเดือน จะปีแล้วล่ะ นั่นก็เริ่มเดินเป็นแล้วล่ะครับ เริ่มผลสวยๆลีลานะครับ สี่ตัวครับวันนี้เอาลงหน้าบ้าน นี่อะตอมครับ ลมหนาวมาแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวว่างจะพาไปทั้งสี่ตัวเลย ลงลานเดียวกันเลย แล้วไปวัดหมานกัน แดดอุ่นๆครับตอนเช้า สำหรับอะตอม แล้วก็ฝึกนกต่อดินเช้าวันนี้ เดี๋ยวรอชมผลงานกันในป่าแล้วกันครับทุกคน